Siamsport Story วันนี้ขอเสนอ เก้า เรื่องน่ารู้เจ้าหนูบรูว์สเตอร์ หลังจากกดประตูอย่างต่อเนื่องในเกมอุ่นเครื่องกับหงส์แดง ริอาน บรูว์สเตอร์ ก็ขึ้นมาเป็นดาวรุ่งอีกหนึ่งคนที่พร้อมแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในซีซั่นที่จะถึงนี้ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เรามาดู เก้า เรื่องราวน่าสนใจของเด็กปั้นฝีเท้าดีจากเมอร์ซี่ไซด์คนนี้กันครับ ว่ามีอะไรบ้าง ถึงแม้จะไม่ใช่การคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกระดับที่เราคุ้นเคยกัน แต่การได้สัมผัสถ้วยแชมป์โลกระดับเยาวชน ก็ถือว่าเป็นหนึ่งก้าวที่สำคัญและยิ่งใหญ่ในชีวิตดาวรุ่งทุกคน และบรูว์สเตอร์ก็ทำได้จากการที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี พาทีมคว้าถ้วยดังกล่าวมาได้สำเร็จ โดยที่ในนัดชิงที่ต้องฟาดแข้งกับทีมชาติสเปน บรูว์สเตอร์ก็ซัดไปเหนาะๆหนึ่งประตูด้วย ต่อเนื่องจากหัวข้อดังกล่าว ไม่เพียงแต่ทำประตูในนัดชิงเท่านั้น แต่ดาวรุ่งสิงโตคำรามคนนี้ คว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดของทัวร์นาเมนต์ ด้วยการถลุงไป แปด ประตู รวมถึงทำแฮตทริก สอง เกมติดใส่ทีมชาติบราซิลและสหรัฐอเมริกา หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าบรูว์สเตอร์ที่เกิดและโตในลอนดอนประเทศอังกฤษ จริงๆแล้วมีคุณแม่เป็นลูกครึ่งตุรกีไซปรัส ขณะที่คุณพ่อเป็นชาวบาบาดอส ซึ่งเขาก็สามารถเลือกเล่นให้กับทีมชาติใดก็ได้ใน สี่ ประเทศนี้ และแน่นอนเขาเลือกรับใช้ทีมชาติอังกฤษจนถึงปัจจุบัน บรูว์สเตอร์เคยได้รับความสนใจจากทีมใหญ่ในอังกฤษหลายทีม ทั้งเชลซี อาร์เซนอล ชาลตัน และเวสต์แฮม และเขาเลือกเข้าถ้ำสิงห์ ใช้เวลาอยู่ที่นั่นหลายปี ก่อนที่จะถูกลิเวอร์พูลดึงตัวมาปั้นต่อในปี สองพันสิบห้า บรูว์สเตอร์เป็นอีกหนึ่งแข้งที่ต้องพบเจอกับสถานการณ์ของการเหยียดเชื้อชาติ เขาบอกว่าตนเองโดนทางด้านของเลโอนิด มิโรนอฟ ดาวเตะสปาร์ตักมอสโก ว่ากล่าวมาในเชิงเหยียดเชื้อชาติในเกมยูฟ่ายูธลีกเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามเจ้าหนุ่มมิโรนอฟก็รอดตัวไป เพราะยูฟ่าเห็นว่าคำกล่าวอ้างของบรูว์สเตอร์นั้นไม่มีน้ำหนักเพียงพอ ก่อนที่บรูว์สเตอร์จะจรดปากกากับหงแดง เขาก็เคยพิจารณาเดินตามรอยเพื่อนร่วมรุ่นอย่างจาดอนซานโชไปเล่นในบุนเดสลีกา โบรุสเซียมุนเช่นกลัดบัคตกเป็นข่าวให้ความสนใจบรูว์สเตอร์เป็นอย่างมาก จนทำให้ลิเวอร์พูลต้องยกเลิกแมตช์กระชับมิตรในช่วงปรีซีซั่นกับทีมดังกล่าว โดยที่พวกเขารู้สึกว่ากำลังโดนทีมสิงห์หนุ่มจ้องจะฉกตัวดาวรุ่งคนนี้ไป แฟนหงส์อาจเคยได้เห็นตามโพสต์ในโซเชียล ว่าหนึ่งในบุคคลที่บรูว์สเตอร์สนิทสนมมากที่สุด คืออเล็กซ์ ออกซ์เลดแชมเบอร์เลน ที่ทั้งสองมักหยอกล้อเฮฮากันเป็นประจำ โดยที่นอกจากจะเป็นเพื่อนร่วมทีมแล้ว ออกซ์เลดแชมเบอร์เลนยังเปรียบเสมือนเป็นพี่ชายของเขาอีกด้วย เจ้าหนูบรูว์สเตอร์เคยได้ลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบแปด ซึ่งถูกฝึกฝนโดยสตีเฟนเจอราร์ด และเขาก็เคยทำให้ตำนานหงแดงประหลาดใจด้วยฝีเท้าได้หลายครั้ง จนเจอราร์ดต้องออกปากชมว่าพวกเรารู้กันดีว่าเด็กคนนี้เจ๋งขนาดไหน ถ้าริอานมีความพยายาม เขาจะโลดแล่นอยู่ในระดับสูงได้อย่างแน่นอน แน่นอนว่าสำคัญที่สุดสำหรับนักเตะ คือต้องเป็นคนที่โค้ชให้ความไว้วางใจ และบรูสเตอร์ก็เป็นดาวรุ่งที่คล็อปเห็นแววอย่างแจ่มแจ้ง นอกจากจะมีชื่อบนม้านั่งสำรองเกมเลกสองยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับบาร์เซโลนาก็เหมือนว่าคล็อปจะมีตำแหน่งในทีมให้กับบรูสเตอร์แล้วด้วย ผมบอกกับเขาไปแล้วว่าฤดูกาลนี้เขาจะมีบทบาทสำคัญกับทีม แต่จะสำคัญขนาดไหนมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองด้วย เขาต้องฝึกหัดในการเล่นตำแหน่งอื่นเหมือนกัน เขาเล่นเป็นหน้าเป้าได้อยู่แล้ว และผมก็คิดว่าเขาน่าจะยืนเป็นปีกได้อีกด้วย ผมจะมาดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะจัดทีมยังไงได้บ้าง แต่ผมก็มั่นใจว่าเขาจะได้รับโอกาสอย่างแน่นอน หลังจากนี้เรามารอชมกันว่าดาวรุ่งสิงโตคำรามจะก้าวมามีบทบาทสำคัญต่อแชมป์ยุโรป หก สมัยได้หรือไม่ และนี่คือเก้าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของเจ้าหนูบรูสเตอร์ที่เรานำมาฝากกัน โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องราวของใครโปรดติดตามครับผม